ตัวนี้เป็นกระต่ายคอเอียงพี่น้อง ก็เลยเอามาถ่ายไว้เบิ่งนะคะ เพราะว่าฉีดยารักษาเพิ่นไปทั้งเบิดสามอย่างสามเข็ม กะถ้ารอเบิ่งว่าอาการเพิ่นจะดีขึ้นบ่ เพิ่นจะคอเอียงข้างหนึ่งเพิ่นเพิ่งจะเป็นมื้อวานเนี่ยพี่น้อง สาเหตุก็บ่รู้ว่าเกิดจากหยังแต่ว่าเข้าไป search เบิ่งใน Google เพิ่นก็บอกว่ามันก็เกิดได้หลายสาเหตุคือกัน อันนี้ก็ถ้ารอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันจะเซาจะหายบ่สำหรับตัวยานะคะ ที่ใช้ฉีดให้เพิ่นจะเป็นทั้งเบิดสามอย่างนี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นยาบำรุง ตัวนี้จะเป็นออกซิ อันนี้คือแก้อักเสบ ตัวนี้จะเป็นยาไอโวเมตก็คือสำหรับพวกถ่ายพยาธิพี่น้อง แล้วก็ไอ้พวกกลากเกลื้อนจั่งซี้ก็หายนำพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ได้เป็นก็คือแค่ถ่ายพยาธิให้เพิ่นซื่อซื่อจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากพี่น้องแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ